คนดีทำให้คนอื่นดีได้ คือหมายความว่าคน คนดีทำให้เกิดความดี ใน สังคม คนอื่นก็ดีไปด้วย ความเลวนั้น จะทำให้คนดีเป็นคนเลวก็ยาก แต่เป็นไปได้ แต่ถ้าคนดีเข้มแข็งในความดี จะ ให้เราคนที่เป็นคนดีเป็นคนเลวยาก สำคัญอยู่ที่ความเข้มแข็ง ของคนดี ประชาชน ในประเทศนั้นมีสันติสุขชั่วระยะหนึ่ง ก็กลับมาแตกแยกกัน สำหรับประเทศไทยมีประวัติศาสตร์ว่า มีการแตกแยกเป็นครั้งเป็นคราว แต่ส่วนใหญ่ ก็ปรองดองกัน ฉะนั้นแนวโน้ม